แต่มดดำเนี่ยมาพูด แบบ ร้อนนะแบบว่า ใครดิฉันมดดำไม่ได้จัดปาร์ตี้ นะคะ เหมือนกับไม่ได้พูดถึงมดดำหรอกแต่มดดำแบบร้อนตัวอะไรเงี้ย เนาะ ไม่ต้องร้อนมากหรอก อย่าลืมนะ ดิฉันน่ะแจ้งเกิดคุณนะ รู้ตัวไว้ด้วย ไม่ได้โม้ อ่า ไม่ต้องร้อนมากถ้ามดดำบอกว่ามดดำไม่ได้จัดปาร์ตี้ไม่ได้แอบจัดปาร์ตี้ก็คือไม่ได้จัด นะคะ แน่ใจนะคะเอาให้แน่ๆนะคะ ก็ฝากดาราทุกคนนะคะเพราะว่าการติดเชื้อโควิดในกลุ่มดาราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นดีเจ ดาราหนังหรืออะไรต่างๆเนี่ยแต่ละคนก็มีไทม์ไลน์ ต่างๆที่ปิดบังบ้างไม่ปิดบังบ้างเนี่ยแต่อันหนึ่งก็คือว่ามันก็เป็นการ คือต้องรู้อยู่แก่ใจอะนะพวกดาราว่า ไปติดเชื้อมาได้อย่างไรนะคะ อยากให้เป็นตัวอย่างที่ดีอะค่ะ นะส่วนการแสดงออกความคิดเห็นของดาราก็ใครอยากแสดงออกก็แสดงออกไป นะคะ แต่คุณก็ต้องรับผิดชอบในคำพูดของคุณแค่นั้นเองถ้ามันไป เอ่อเข้าข่ายหมิ่นประมาทหรือ ไปดูถูกดูหมิ่นเจ้าพนักงานเนี่ย ก็ต้องว่ากันไป นะคะแต่สนธิยาก็ทำไม่ถูกนะ จะไปให้จะไปแบบไม่ให้เขาแสดงออกความคิดเห็นเลยเนี่ยมันไม่ได้ นะทุกคนมีสิทธิ์แสดงออกความคิดเห็นตัวตัวรวมถึงตัวดิฉันเนี่ยที่แสดงออกความคิดเห็นถึงพวกดารา นะคะว่า ก่อนที่จะไปโทษคนอื่นเนี่ย หันมาดูตัวเองนิดนึง นะก็เป็นการแสดงออกความคิดเห็นของแต่ละคน ค่ะ แล้วดิฉันก็รับผิดชอบคำพูดดิฉันเสมอนะคะ ไม่อยากให้โทษ โทษกันไปโทษกันมาอย่างเงี้ย คือทั่วโลก วันนี้เราไม่มีวัคซีน ที่ป้องกันโควิดได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สหรัฐอเมริกาเนี่ย ไฟเซอร์เนี่ย ฉีดครบทั้งประเทศแล้ว ติดทุกวันตายทุกวัน วันนี้ <laughs> ทำเนียบขาวเลยค่ะ เมื่อวานเมื่อวานทำเนียบขาวติดเจ้าหน้าที่ติดนะคะ แล้วบอกติดแล้วไม่ตายจริงเหรอไฟเซอร์เนี่ยนะ แล้วอเมริกาตายตายกันอย่างเงี้ยตายกันทุกวันอย่างเงี้ยติดกันทุกวันเนี่ยคืออะไรอ่ะ ติดตามข่าวด้วยนะคะ เป็นห่วง เพราะว่าหลายคนเนี่ยเข้าใจผิดมีดาราเข้าใจผิดด้วยนะคะ ว่าฉีดไปแล้วจะไม่ติดอย่างเงี้ย มันไม่ใช่แล้วก็ มันจะ ยี่ห้ออะไรก็ตามแต่เนี่ยมันก็ ติดได้ทั้งนั้นแหละค่ะ แล้วมานั่งเถียงกันเป็นเปอร์เซ็นต์ นะ มันติดได้ทั้งนั้นแหละค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดวันนี้คือ ขอความร่วมมือนะคะรัฐบาลก็ขอความร่วมมือ ไม่อยากล็อกดาวน์ นะคะเศรษฐกิจก็บอบช้ำมามากทั่วโลกนะคะก็พยายามที่จะ พยุงแล้วก็อารุ่มอร่วยเท่าที่จะทำได้แต่พี่น้องประชาชน บางกลุ่มก็ ไม่สนใจกาดตกกันนะคะโดยเฉพาะไอ้พวก ชุมนุมเนี่ย นั่นแหละ แพร่เชื้อเป็นอย่างดีเลย นะ ไม่รู้จะทำยังไงจริงๆกับพวก สามนิ้วนะ มันเป็นความ ดื้อด้าน นะ วันนี้ทุกคนก็ทั่วโลกเขาก็ระวังกันทั้งนั้นนี่ก็ออกมาชุมนุมกัน นะ สิ่งที่สำคัญที่สุดณเวลานี้นะคะ ส่วนตัวดิฉันมองเรื่องความปลอดภัย อันดับสองรองมา ก็เรื่องเศรษฐกิจ ดิฉันมองว่าชีวิตคนเนี่ยสำคัญ นะคะอย่าเป็นส่วนหนึ่งในการแพร่เชื้อ โรคระบาดที่ วันนี้การแพทย์เนี่ย ยังพัฒนาไม่ทัน โควิด นะโดยเฉพาะการ คอมเมนต์ในเรื่องของซีโนแวคเนี่ยคือต้องต้องต้องไทม์ไลน์ให้ดีนิดนึงว่าตอนที่ เราเริ่มฉีดซีโนแวค ตอนนั้นเนี่ย โควิดเนี่ยยังไม่กลายพันธุ์ ซีโนแวค ก็เป็น อะไรที่ดั้งเดิมนะคะ เป็น เชื้อตาย มีความปลอดภัยสูงกว่าวัคซีนประเภทอื่นอยู่แล้ว แต่พอฉีดได้ไประยะหนึ่งเนี่ย โควิดกลายพันธุ์ มีหลายสายพันธุ์เลยเดลต้าเบต้า อังกฤษแอฟริกานะคะแล้วมันก็ แพร่เร็วมากไปทั่วโลก แล้วการติดเนี่ยก็ติดง่ายมาก จำนวนผู้ติดเชื้อก็จะโตรวดเร็วมาก นะคะแล้วก็ ก็เริ่มมีการทดสอบว่าวัคซีนประเภท เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เนี่ยมันจะช่วยป้องกัน โควิดที่กลายพันธุ์ได้นะแต่วันนี้ลองทดสอบใหม่ก็ได้ นะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมฉีด ยี่ห้อไหนมันก็ติดหมดอย่างเงี้ยนะคะเพราะนั้นต้องฝากทุกท่านนะคะให้ช่วย ช่วยกันเป็นกำลังใจให้กันและกัน นะคะ รัฐบาลทำเต็มที่ค่ะ หมอนะคะ สงสารหมอ ทีมสบคทุกๆท่านทำงานหนักกันจริงๆ ทีมเศรษฐกิจปรบมือนะคะ ต้องขอปรบมือ แซนด์บ็อกซ์ ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ วันนี้นำรายได้เข้าประเทศตั้งแต่เปิดมาก็ห้าร้อยล้านแล้วค่ะ เข้ากระเป๋าคนไทย นะคะ มีคนจองห้อง ไปถึงน่าจะกรกฎาสองแสน สองแสนกว่าคืนแล้ว นะคะ โบแดงค่ะ อันนี้ ก็เป็น ไม่มี เอ่อ ก็เป็น เป็น เป็นความหวัง นะคะ ขอชื่นชม อย่างเงี้ยไม่ค่อยชมกันเนาะ อยากจะให้ กำลังใจกันบ้าง ให้กำลังใจทีมสบค หมอแพทย์พยาบาล นะคะ แล้วก็ให้ภาคเอกชน ดาราเนี่ยก็ ร่วมแรงร่วมใจกันฝ่าวิกฤตครั้งนี้ ไปให้ ให้ผ่านพ้นมันไปสักทีนะคะ เพราะว่าวันนี้ถ้าเมื่อไหร่ที่การแพทย์เนี่ยยัง พัฒนาไม่ทัน การกลายพันธุ์ของเชื้อโรคเนี่ย ก็อยากให้ทุกคน การ์ดไม่ตกนะคะ มันไม่ใช่ว่ากลุ่มเปราะบางไม่ออกจากบ้านแล้วนะ เดี๋ยวนี้เห็น เห็นมีแบบแม่บ้านเอามาติด พ่อแม่ตายกัน มันเป็นเชื้อโรคที่ ที่ค่อนข้าง อันตรายนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านด้วย นะคะ ก็ขอให้ทุกท่าน ระวังตัวที่สุด แล้วก็ผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้ เวลาคุยคนเดียวเนี่ย คุยไม่เก่ง เดี๋ยวจะไปหาเพื่อนคุยด้วยก่อนนอน นะคะ เดี๋ยวตามไปคุยกัน เปิดแบบเปิดคอมเมนต์ใน TikTok นะคะ อย่าลืมนะคะ รักษาสุขภาพด้วย บาย